นะโมตัสสะทะสัพพโลเกสัพพสัตตานัง หิตายะสุขายะเวสันตรชาตกัง โลหินิยาติเล ยาติขนัง อมตะละสัง วาเยสีติ สาธาโวดูลาสัพพุริสาทั้งหลาย สัทธาอันว่าพระโคดมบรมครูสัพพัญญูเจ้าแจ้งโลกพ้นจากโศกโศกา พระองค์บวชได้6 พรรษาจึงได้เป็นศาสดาเอกผู้องค์อาจอนุตตโร ผู้สามารถฉลาดอย่างยิ่งยอดเยี่ยมเต็มเปี่ยมด้วยวิชาและจรณะสัพพโลเกชนะเลิศกับกัวสัตว์โลกทั้งมวล เทเสนโตเวสสันตระชาตกังยังพระสัทธรรมเทศนา ตัดซึ่งพระคาถาเวสสันตราชาดกยกมาแสดงเกคณะ ทายาททั้งหลายโลหินียาติอาเลในที่ไก่ฟังแม่น้ำโลหินีเป็นนาทียินดีชมซื่นแห่งหมู่ญาติปาเยยาสีพากันได้ดื่มรสชาติแห่ง พระธรรมนำไปให้ถึงฟังนางไก่พระนิพพาน มีโสดาสกิทาอนาคาเป็นดาฐานเป็นดาเข้าตาทากะเล ในกาลยามนั้น บรรพเถระเจ้าอรหันตาพรรณนาได้สองหมื่นนามาสุมมาเสินกราบวันธาปุชิงสุกราบทูลถามปัญหาต่อพระสัตราวาพันเตขาวายองค์พระสัพพัญญูเจ้าอิโตปถายะนับแต่นี้เป็นต้นไปในภายหน้าแต่ชนะอันมาบุคคลผู้ใด ทั้งหลายทั้งยิ่งชายทั่วนาตั้งเจตนาปรารถนาสิ่งอันเลิศเกิดเมื่อพยารุ่นปูเชตว่านำเอาเครื่องบูชามาเคารพนบไหวบูชาไทยเวสสันดร อันนี้ด้วยการตั้งใจนั่งฟังด้วยความเคารพ ดี นิชิตตะปาติหิตังหรือว่าได้สั่งได้เขียนได้รักษา ไว้ก็ดีหรือว่าได้ไหว้ได้นบ ได้คำรบบูชาได้หับประโฮมวันท่าถวายกันบูชา ปัจจัยก็ดีหรือว่า มีการสาธยาย เอามาอ่านได้โมทนาท่านการฟังเทศเป็นวรรคเป็นตอนก็ดีพระลัง จริงพอวิสนติก็จะก็มีบุญพญาอาภลาเนียสงเป็นสิ่งสันใดก็ขาจาภควา อันมาพระพุทธเจ้าอาหะหากเก้าเป็นคาถาวาเยเจจิภิกเว หัสสะกังปูชาทิสกาลังโนนาภิกษุทั้งหลายเยเกจิบุคลาอันว่าบุคคลทั้งมวลเราใดเราหนึ่งซึ่งมีทั้งมวล ม่อหน่อยสหัสสะกังปูชาทิสกาลังนำเอามายังเครื่องบูชาทั้งหลายเป็นดาวเข้าตกแต่งเต่าได้สิ่งละพัน ในจัดสรรเรามาบ่ขาดเขาพันก้อนอาจ และทุ่งใช้ ทั้งปฏิว่าคมไฟ แล้วเขาว่าดอกเขาเป็นดอกแล้วเขาว่าสารดอกพักตบบานและดอกเขาดอกคัดเขากันนิกาจัดเอามาบูชาพระเวทปนมมือฟังเทศฟังพระเวทตลอดละวันขอสำคัญปนมมือสิบนิ้วตั้งไว้เหนือระวางงาชิวฟังแล้วจำ วันหนึ่งให้ตลอดฟังไปหอดจนหมดเวลา ฟังให้จบว่า10ว่า3กัน พันพระคาถาฟังด้วยมีเจตนาอย่าประมาทสัพพังอิชิยตังแม่นว่ายังมุ่งมาดปรารถนาสิ่งใดก็จักสำเร็จไปทุกขนาดเตสังปุคลานังบุคคลผู้องอาจผู้ฉลาดละวานันสามิชติ ก็จักไปได้ บริบูรณ์สัมมุเขในที่ต่อหน้าอันสมควรแห่งพระเมตไตร ต่อไปในกะละไพนาพุนชแลเตเบตันเต เมตยโยพุทโธ ด้วยแท้องค์พระเมตไตรปกาเสยสีจักได้สัมบแดงแปลงธรรมอันล้ำเลิศพร้อมทุกสิ่งนานาเตชนะอันว่าบุคคลทั้งหลาย เรานั้นปาเยสิสาปาเยสติก็จะก็ได้ดื่มและรับเอายังโหลดแห่งดวงธรรมอันจักนำ พ้นกิเลสและตัณหาให้ถึงฟัง อมตะเมืองมหานิรพานเป็นที่ตั้งเยชนานว่าบุคคลทั้งหลายเราได้ปฏิกเหตวาปูเชตวาได้ถวายเครื่องกันบูชาได้นำมาซึ่งปัจจัยทายธรรมนำมาบูชากันมาไล่เมินอันดาดาเดินด้วยคาถามี37พระคาถาเตชนะอันวา หมู่ก็คนทั้งหลายละวานันสังสารลตาถ้ายังทั่วละเที่ยวไปมาในวัฏสงสารอุปัชนติจักมีบุญสมภารบันดาลให้ถือเอากำเนิดเกิดเป็นพระราชาเกิดเป็นเจ้าพญามหากษัตริย์เป็นคฤหัสถ์บดีเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มากมีโยธาล้นหลากบริวารมีโภคะมหาราสารนับบ่ได้สัพพะพเว ขณะแบนกับชาติดาใส่เมื่อพยารุ่นจักมีกองบุญนำมาไปเกิดเป็นผู้ประเสริฐในโลกาจักได้ห่วมศาสนา ได้เป็นพระอรหันตาในศาสนาภาษีอริยเมตไตรแท้ดีหลีแล เตชนะอันว่าบุคคลทั้งหลายเราใดปฏิกเหตุว่าได้ถวายกันบูชา ซึ่งมหามาลายแสนกันถวนที่สองอันประกอบด้วยคาถาทั้งหลาย40คาถาเตชนะบุคคลทั้งหลาย เราว่านั้นชายนตาเทวมนุษย์เสสุถ้าได้เกิดเมืองฟ้าหรือว่าเมืองคนก็ดีอิสระจักได้มียศถาบรรดาศักดิ์มักใหญ่โต ว่าก็คนและเทวดาและสหสัตสาปริโภคาก็จักมีฐานะโภราคา ทรัพย์สมบัติบ่หน่อยบ่ต่ำต่อยยกหน่อยบ่ต่ำต่อยกลัวแสนแม่นว่าเหี้ยเงินเหี้ยคำ ลำ เสือลาผามีสั่งมามีข่อยขาผู้ก็ขอ ก็พ่อละแสนมีแนว บ่มีแนวขาดแค้นสักกายาจักเป็นผู้มีอำนาจบริวารมีทรัพย์มหาศาลทุกอาชาติตะโตจาปาปุนิสันนติจักเป็นผู้องค์อาจสมความปรารถนา ชาติสุดท้ายจักไปเกิดร่วมศาสนาไปเกิดร่วมศาสนาพระเมตไตร สมวาดังความตั้งใจทุกประการแล ภิกขเวดูราภิกษุทั้งหลายเยชนะ อันว่าบุคคลผู้ใดเราหนึ่งมีศรัทธาเลื่อมใสในการถวายปัจจัยทั้งดอกไม้ บัวชาอนุโมทนาหาบ่เอากันทศพร อันเป็นตอนปฐมมีคาถาเพียง19เจ้าจักได้สมปรารถนาแม้นว่ามีลูกก็เต้าและก็บอกง่ายฟังความมีนิสัยสำรวมบ่ดื้อด้านมีแม่บ้านหรือภรรยาก็พูดจาอ่อนน้อมพร้อมมาด้วยศีลธรรมคำพูดจาสุขภาพบ่มีคำหยาบเวเรละล้วนสัพพโลกสัพพโภค่า มากกะม้วนทุกกะบ่ให้จักได้ไปเกิดสั้นฟ้าเลิศตะบติงสามีบริวารหลายหลาก มีความสุขมากทุกประการแลเตเยชนานว่าบุคคลเราใดได้รับเอาได้บูชากัน หิมพานมีคาถาประมาณ134พระคาถา แต่ชนะอันว่าบุคคลเหล่านั้นวสันตตาไปอายุในที่แห่งอะไรว่ามีไพ่สักยาเพราะอำนาจบุญผลบุญสุลักขิตตวตาจักมีเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมยมราชผู้มีอำนาจนาคคุดธรณีจักมีความยินดีมหากษา ว่าพระนะพระวิยาละโลค่าก็บ่มีหาพยาธิโลค่าบ่มีแม่นบ่ได้สร้างมาแลงัวควายเป็นคนรวยบ่เดือดร้อนบ่ทุกข์ร้อนแนวใดได้ลูกเมียก็ว่าง่าย มีทุกข์ไฟบารมีจักเป็นคนมีเดชานุภาพ ภาพแพ้ฝูงหมู่ศัตรูดูว่าผิวดูผิวว่าพันก็งามทุกภาคงามเยี่ยมเยี่ยมปากก็สดใสได้ความสุขทุกชาติมีอำนาจเหลือหลายบ่ได้ก็เรียกว่าบ่ได้ไปสู่อบายทุกข์อาญากบ่ได้ลำบากตลอดกาลอยากได้ไปเกิดห่วมภาษีอ่านแท้ดีดีแน่เตชนาบุคคลทั้งหลายเราได้ถวายกันได้บูชาทานขันธ์ ยังกันทานขันธ์อันประดับประดาด้วยคาถา209พระคาถาเตชนาวาบุคคล ทั้งหลายเรานั่นอนุสังกปาย่อมได้สมความปรารถนาทุกอย่างยยันตาถึงจะไปถึงกำเนิดเกิดในภพใดๆก็ตามสุขาย่อมมีความสุข ทิพโพลาคามีเขาของเครื่องใส่ได้ผู้ค่าอันบังเกิด แสนประเสริฐมีมาเองแม่นว่ามีสิ่งใดก็เป็นไปบ่ยากบ่ลำบากในอาการแสวงหาทิพวัตถาเกิดขึ้นมาเป็นทิพย์ทั่วทุกอันปะ ปูชิตวามีหมู่คนหรือเทวดาบันดาลมา บ่หน่อยอยาก บ่ยากบ่ลำบากจักอันสมิทธา ย่อมเกิดมามีดีบ่ขาดวิ รุตโทก็หากดูองอาจเหลือหลายขั้นว่าตายจากมนุโลกพันพัดติงสะก็เอาตน ขึ้นเมื่อสันฟ้าเพราะว่าบุญเจกาหนุนไปขั้นว่าได้จุติลงมาเกิดในโลกาโลกใต้ก็จักได้ไปพบภาษีอานจักได้ไปนิพพานในการเมื่อนั่นแลเยชนานว่าคนทั้งหลายเราใดได้ถวายกันบูชาวะนะปเวสเนยังกันนะวะนะปเวทอันดับประกอบไปด้วยคาถาหาที่เจ็ดพระคาถาและบูชาด้วยดอกไม้บาเทียบและเทียนทั้งแผ่นผ้าทุ่งใช้ไหมฝ่ายมีทุกฝ่ายของบูชาเตอชนานว่าบุคคลทั้งหลายเราว่านั่นจะก็ได้ทุกชั้นเป็นผลผลาเกิดขึ้นมาเป็นผู้ประเสริฐแม้นมาเกิดเป็นองค์เทพาก็ประเสริฐกว่าเทวดาทุกท่านแม้นมาคนผู้นั้นได้เกิดเป็นคนก็หากมีกุศลกว่าคน ทุกเพศติขะปัญญามีปัญญาล้น เจตกว่า คนทั้งหลายสุวิทละธนามีเขาของมากไม่เหลือหลายล้นหลากมีลูกก็หากมีแต่คนดีมีเมีย ก็มีแต่คนฉลาดมีพวกญาติถือศีลถือธรรมมีกุศลนำไป บุญนาพญานาคขึ้นสั้นฟ้าไปสู่วิมาน แม่นมาเที่ยวสงสารเป็นผู้ประเสริฐจักได้เกิดร่วมศาสนาภาษี อ่านแท้ดีดีแลนะเตชนะอันว่าบุคคลทั้งหลายเราได้ขเหตุว่าอภิสักกโลนติได้รับเอาถวายบูชา ซึ่งกันสิวาชูจักกะมีคาถา39พระคาถาความบูชาของหอมดอกไม้แผ่นผ้าถูกบัวเทียนเลี้ยนกันเป็น ซ่อมเป็นอาซอก็เป็นอาซอทุงอาชัยเตชนะบบุคคลทั้งหลายเราได้สังกาลตาเมื่อมีการเที่ยวไปมากับว่าเกิดได้ไปได้เป็นผู้ประเสริฐเกิดเป็นคนมั่งมีได้ท่าสีท่าสายิ่งอาชัยคอยขามีสั่งมาและเงินคำสุธาลามีเมียและเนี่ยเมียและมีเมียและเงินคำมาเป็นโกศสุขเขหังมีเงินซ่าน หุ่งลุ่งโลดหลังดีพิทุกขาเป็นเศรษฐีว่าทุกขให้ไฟนาก็จะได้ไปเกิดร่วมศาสนาพระเมตไตรพุนเฉล เยชนะอนาบุคคลทั้งหลายเราอะไรปฏิเหตุว่า ปะอภิอปูชนติได้รับเอาบูชาถวายกัน กันขันมาลากันสวาจุลพลอันดาวิจิต สุรคนด้วยคาถาสามนิหาภาคาถาเตชนะอันบาบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นสุขชาหิอาลา อาคีรตาเมื่อเกิดขึ้นมาก็จะมีสุขามีเงินเงินตาภรรยาและโยธามวลมากปริปุณณะโภคา มีเขาของนานาเครื่องบริโภคเป็นผู้มีโชคเขาของเหลือเฟือในเหล่าในเงี้ยในฉางเต็มมาอ้างสั่งมาคังเขหา ง่วงกล้วยมาเต็มว่าคอกเต็มทุกตอกเขตทีเขหาอารามาปะอาหุสาลีตามีหัวสวนไหนา ภักษาเดียระดาษอุทิยานสวนอาจกว้างใหญ่พยาสารพืชบาพันธัญญาหารบริวารขับว่าคังมีทั้งกะทังกะสาบกครณีวังวีวังวลาลีอุทกังนามาอาบพื้นที่หาบ สวนดอกมาลาสวนบุปผามาลาหอมบ่ห่วงเฮามีลูกเต้าทั้งมูหลานเหลนเป็นคนคอยรักษา อุปถากทุกบ่ทุกยากจักประการย่ำเมื่อละสังขารก็ขึ้นเมื่อเมืองกว่าไว้ไฟนา เมื่อจุติลงมาก็ไปเกิดยอมศาสนาผู้ประเสริฐคือไปเกิดห่วมพระเจ้าองค์สุวาเมตไตรบุญชแล เตไอชนะอนาวาบุคคลเล่าใดได้ ขันหันติอภิปูชนติได้ถวายกันบูชา ได้นำมาเขา ได้นำมาถวายขันธกันมหาพล อันประดับประดาไปด้วยคาถา80คาถาทั้งบูชาเครื่องมาลาดอกไม้เทียนธูปได้แพร่พัน อันละทุ่งอาชัยและแผ่นผามีทุกอาถาเงินละคำเข่าพันก่อนน้ำบ่อขาดเข่าพันก่อนอาจของหอมเตชนะอันว่าบุคคลทั้งหลายเราว่านั้นชายันตาก็จะก็ได้ไปเกิดได้สัน สุติรตามีเดชาปัญญามวลนามากบุญล้นหลากเหลือหลายสุขิตาย่อมมีสุข สบายทุกชาติมีอำนาจเกิดเป็นคนมหาพลเป็นอปาย บุญจักก็ได้พวกภัยบริวารมีทั้งอุทยานสวนละดอกมีงัวควายเต็มคอกเต็มถูนด้วยบุญกุศลผลบุญทรงให้อาฆามิตรสนติก็จักได้ไปเกิดในศาสนาเลิศของพระ เมตไตรอีก ดีดีดีและชนะอันว่าบุคคลทั้งหลายเราใดได้หับเอาถวายกันบูชากุมมารบับว่าพังยั่งกันกุลมารอันมีคาถา101ว่าคาถาว่าคาถาได้ฟังกันได้ฟังกันเทศนาได้บูชาด้วยดอกไม้ ด้วยเทียนธูปได้เพรว่าได้บูชาด้วยทุ่งชัยไหมควายเขาพันก้อน กายดวงอามาลาเตชนาวาบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นถ้าเป็นราชาจักเป็นผู้ประเสริฐเกิดได้ตระกูลพระราชาถ้าเป็นยิ่งก็จะได้เป็นนางพญาเป็นผู้มีผู้ค่า ม้วนมากกลัวพระหัวปุณยาหากจักมีบุญหลากเหลือละประมาณหัตถีอันอัตสาโคนะมหิงสามีง้อข้วยสง่ามา มีคอยขาได้ยิ่งชายสัพพะโส อาพีได้ความสวัสดีมีสุขมากกันขับมามากไหลมา สุวรรณชะตะคะลามีเยี่ยเงินเยี่ยคำเยี่ยเยี่ยเขาเยี่ยเขาของเปลือกเขาบ่หน่อยเปลือก มากกะหลายเป็นเศรษฐีวัตถุกบ่ให้มีของใส่หน้าหน้าอุปชติเมื่อเกิดมาในโลกกะละธาตุกลับมาจากชาติเป็นเทวดาเคยได้ขึ้นมาเป็นเอกชาติจักได้ร่วมศาสนาพระบาทในชาติพระเมตไตรเทเลเดชนาบุคคลทั้งหลายถุงอะไร อะไรครับเอากันมาซีนี่คาถากับเอา90คาถาได้ทำการบูชากราบไหว้มีดอกไม้ขัน เทียขันธูปเทียนชัยมีปัจจัยบูชา กนเทศจักเป็นผู้เวเศษอายุยืนยาวมีลูกชายและลูกสาวก็เป็นคนผู้สะอาดมีผาศาสตร์อยู่ อาศัยเป็นมีปัจจัยเจ้าแหวนแสนดาสิงสั่งมามิงเจ้าแหวนเงินคำ โลค่าบ่มีพญาปัวนินิรูปายาสา ปัจจากความว่าขับว่าแค้นเนียนหัวใจสุขาลธา ได้รับเอาความสุขาสุขใจทุกเมื่อตะโตปลัง ลังหาวาเถื่อเกิดมาไฟรุ่มจะก็เห็นนาผู้มีบุญคือพระเมตไตรมีจิตใจเหลื่อมใสฟังเทศดับกิเลสเข้าสู่เมืองนิพพานแลเตชนาว่าบุคคลทั้งหลายเราได้ข้าเหตุว่าอภิปูชนติได้รับเอาถวายกันบูชาสักบัน มีคาถา43 บัคคาถาบูชาด้วยดอกไม้ทุ่งชัยและแผ่นผ้ามีหลายก็มีหอด เขาน้ำพุทธอาหารนมเนยเครื่องบูชาสวยเขาตอกดอกไม้บูชาได้ทุกประการแต่ชนานว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นอยากได้ไปโยสันซาสันฟ้าตะวัติงาสาพหูลาผ้ามียศมีลาบ ลาบพ้นจากบาปเว้นไพ่ปะกาตาเกิดมาเมื่อใดมียศมีอำนาจปูชิตาก็มีคน มีเทวดานับถือบูชาโบขาดเป็นคนฉลาดมีปัญญา มีเดชามีอริธานุภาพผาแพ้มากศัตรูมากนาหากจะก็ไปเกิดร่วมศาสนาพระเมตไตรไปสู่นิพพานพุนแลเจชนะบบุคคลทั้งหลายเราได้อาทิยมานาปูชังกโลนาติได้รับเอาถวายบูชามหาราช อันนานักปราชญ์รจนาร่วมคาถา69พระคาถาพร้อมนากันมาบัวชามหาราชเขาพันก้อนอาจทอข้าลาถาม้วนมาล่าดอกไม้จัดการมายกไว้ทอคาถา ทุงอาชัยทุงกระดาษบูชามหาราชมีขนาดประมาณทอคาถาจัดเอามาให้ได้อย่างละ69ตามบอกเรามีบุญหลายพหูทาราสีทาสากรรมกาลายุตตา มีข่อยขาทาดยิ่งทาดใช้บริวารเหลือหลายงัวคุ้ยและสั่งมามีเสียลาภาเครื่องเพพัน พ่อยานิดพ่อยานินมีสบสินสมบัติโกดาถาดผู้ใดบูชากันมหาราชเป็นผู้อำนาจในชาติเมื่อไฟรุ่นปาปุนิตสนติก็จะก็ได้เป็นผู้มีบุญสนับสนุนให้ได้เป็นอรหันตาในศาสนาพระเมตไตรคุณชเลเตชนานว่าบุคคลผู้ใด ข้าเหตุข้าหัตว่าอภิปูชนติได้หับบูชาถวายกันชักคติอันมีคาถา36พระคาถาจัดเอาเครื่องมาล่าทั้งอาเทียนและถูกใต้ดอกพักตบได้ดอกอุบลดอกกนดอกกานี่ละลุบนและดอกเขา ดอกคัดเข้าและดอกบัวบานแบงจัดการแต่งเครื่องเกียบูชาคัตติยา มีอำนาจเหนือละหลายเตชนะอันบาบุคคลทั้งหลายทั้งหญิงชายน้อยใหญ่เราไหนก็ดีก็จะมีบุญอันประเสริฐไปเกิดในเมืองสวรรค์มีผิวพรรณงามของดูแจ้งส่องใสสีรัศมีงามรุ่งโรจน์มีวิมานสูง12 โยชน์สวยงามบริวารค่อยติดตาม1,000 เมตรล้อมมานังอ้อมค่อยรักษาเมื่อจุติมาทางโลกใต้ก็จะได้ไปเกิดเป็นบริวารเป็นสาวกของพระศรีอริยเมตไตรตัวนาวิเศษได้ฟังเทศพระสัตถาสมเด็จเป็นพระนันตาแท้ดีอลีเนเยชนาอันว่าบุคคลทั้งหลายทั้งมวลเราได้รับเอาแล้วยังกันนคร เจ้าวัวชาอันประกอบด้วยคาถา48ว่าคาถาจัดเครื่องบูชาเป็นกันเทศจัดเป็นเครื่องพระเวทขุดกลุละพันบูชานครกัน48ประมาณมีทั้งดอกบัวบานและดอกเขา48แต่งเต้าให้ทอกันอันดาวาของ อย่างเอิญมีเดียรดาเดินจัดพอดีเครื่องบูชามีครบแล้ว นำมาบูชาเจ้าคุณ และคุณพระไตรจะทำจิตใจให้สะอาดจักได้สมปรารถนา มาโนหมายเตชนาว่าบุคคลทั้งหลายเราใดจัดเครื่องบูชาไปครบส่วนจักได้มีส่วนได้เป็นพระราชาได้เป็นพญาผู้ประเสริฐเลิศไปด้วยเกี่ยวว่าเจ็ดประการมีปัญญาเชี่ยวชาญ ได้ฉลาดมีทั้งอำนาจและโยธามีเสนาบริวารมวลนามากหลายหล่นหลายโมนาลีมีทั้งโมดนตรีเสบงานพินราพาดนิรนาถมีรานาถทั้งมูปงอาล่างมีสาวนางสวยงามแวดล้อมพร้อมว่ากันอยู่ทุกข์ภัยลูกหลานหลายแสนละซ้ำสั่งมาพัมพ่อละแสนบุญสายแน่นเพื่อราชาติได้ขึ้นอยู่ปราสาทตะวติงอาสาวัตตะวน เวียนมาได้กับเกิดได้พบประทานผู้ประเสริฐสมใจคือพระอริยเมตไตร ในอนาคตการขังอาณาพุนแดเยชนาว่าบุคคลทั้งหลายเหล่าใดมีความมาคิดใครอยากไปเกิดอยากไปถือกำเนิดอยากเห็นทานผู้ประเสริฐเกิดห่วมพระอริยเมตไตรจงตั้งใจทำบุญให้ท่านปฏิญาณรักษาศีลยินดีในการบำเพ็ญภาวนาทำบุญบูชาฟังเทศเวสสันดร ทุกวรรคทุกตอนทั้ง13กัน ฟันประคาถาให้แล้วภายในวันหนึ่งวันเดียวอย่าได้ขาดก็จะได้สมดังความมาความปรารถนาทุกประการแลมหาเวสสันตระวรรณนานิธิตาก็แล้วเท่านี้ก็แล เอวังก็มีประกาศนี